พิแพร ปานเทพธิดา มะริ้นมิ้นมิ้น ปิยนุช คว้ามงมิสแกรนด์กระบี่พังงา สองพันยี่สิบห้า ตัวเต็งไม่พลิกโผ พิแพร ปานเทพธิดา ธรรมมี และ มะริ้นมิ้นมิ้น ปิยนุช ยิ้มสาระ คว้ามงมิสแกรนด์กระบี่พังงา ในค่ำคืนของวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา โดย พีดี แม่กิฟมาดี ภัทรนนทนันท์ ซี อี โอ บริษัทเอเชียมีเดียจำกัด ซึ่งภายในงานครึกครื้นไปด้วยเหล่าแขกผู้มีเกียรติ พีดี สาวงามมิสแกรนด์และแฟนดอม ที่มาร่วมเป็นกำลังใจอย่างเนืองแน่น
ถูกใจ เพราะว่านี่คือสิ่งที่เราเลือกเอง แล้วจริงๆเราก็มีมาตรฐานของการเลือกอยู่นะคะเอ่อตั้งแต่ที่บอสณวัฒน์บอกให้เราเลือกก็คือ สี่ บี น้องสองคนมีครบค่ะ สี่ บี ใช่ค่ะ น้องร่วมกิจกรรมตลอด คือถามว่าตลอดไหมเนี่ย ก็ไม่เรียกว่าตลอด คือเอ่อน้องที่เข้าประกวดอ่ะ ก็เข้าๆออกๆนะคะ ทีนี้พอมีบางคนออกไป เราก็ต้องรับใหม่เข้ามา เพราะฉะนั้นคนที่รับใหม่เข้ามาเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะพลาดกิจกรรมแรก ซึ่งกิจกรรมแรกเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ่อขายไลฟ์ขายของนะคะ เราจริงๆเรามีแค่สองกิจกรรมเอง <laughs> ก็คือไลฟ์ขายของกับโหวต ซึ่งสองคนนี้ก็เต็มที่กับการหาโหวตนะคะ เราก็เลยมั่นใจว่าน้องเนี่ยมีพลังด้อมอยู่ที่เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะ ด้อมนี่คือเป็นอะไรที่ support พวกเราค่ะ แม่ก็เลยเลือกจากตรงนี้ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลย เรามีสปอนเซอร์ที่เป็นผู้ใหญ่เยอะหลายๆท่านเลย ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยกิฟก็ได้ไปแม่กิฟก็ได้ไปปรึกษานะคะ หลายๆท่านก็เลือกตรงกันค่ะ
สวัสดีค่ะ มรินมินมินปิยนุชยิ้มสาระ มิสแกรนด์พังงา หนูดีใจมาก ๆ เลยค่ะ หนูดีใจจนหนูร้องไห้เลย เพราะว่าหนูอยากเป็นลูกสาวแม่กิฟมากจริง ๆ ค่ะ ถูกชะตามาก ๆ แล้วก็อยากร่วมงานด้วย แล้วก็จะคอยดูนะคะในแกรนด์ไทยแลนด์จะไม่เหงาแน่ ถ้ามีมะริ้นมิ้นมิ้นน้องมิ้นจะทำให้พังงาและแม่กิฟภาคภูมิใจไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
เลยไหมกับ
อย่าลืมกดตะกร้านะคะ
ความสำเร็จแล้ว
หายเหนื่อยเลยค่ะ แบบดีใจมากวันนี้จะนอนกอดแม่แล้ว
สู้มา
สวัสดีค่ะ พิแพร ปานเทพธิดาธรรมมี มิสแกรนด์กระบี่ ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าอย่างที่เอ่อพูดไปใน speech เลยเนาะว่าหนูเป็นนางรองมารองหนึ่งมาสามที่แล้ว จังหวะที่จับมือ แล้วประกาศออกมาเป็นชื่อเราก็รู้สึกดีใจ เพราะว่าน้ำตาที่มันออกมาวันนี้มันไม่ใช่น้ำตาของนางรอง แต่ว่าเป็นน้ำตาที่เราแบบได้อีกหนึ่งโอกาสที่สำคัญมากๆในชีวิตเข้ามาค่ะใช่ปิดตำนานนางรองแล้วนะคะทุกคน
ไปเลย
จะบอกว่าจังหวัดของแม่กิฟเนี่ย มีรองหนึ่ง
อืม
มาถึงสิบคน ทุกคนจริงๆต้องบอกเลยว่าคนที่จะได้รองหนึ่งอ่ะ จริงๆก็สูสีที่หนึ่งเลยนะคะ เพียงแต่อาจจะมีอะไรนิดนึงที่ทำให้เขายังได้รองหนึ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้มั่นใจค่ะว่าถ้าเราเลือกสองคนนี้ไม่ใช่เรื่องผิดพลาดและไม่ใช่เรื่องผิดหวังอะไรนะคะ เพราะว่าทุกคนผ่านรองหนึ่งมากันทั้งนั้น
หนูบอกเลยว่าหนูเตรียมพร้อมตลอดเวลาค่ะ เพราะว่าหนูได้มีโอกาสเข้าไปที่แกรนด์ เอ็ม จี ไอ ใหญ่นะคะ ที่ไปดูที่แกรนด์ International ใช่ไหมคะ เหมือนที่บอสณวัฒน์บอกว่า ยังไงก็ต้องเจอกันในกองใหญ่ วันนี้หนูทำได้แล้วค่ะบอส เจอกันนะคะ ครบแน่นอนเลยค่ะพี่ๆ แล้วก็จะมี energy บูทบูทไม่อ่อมไม่อ่อมด้วยค่ะ <laughs> ฝากพี่ๆติดตามด้วยนะคะ อาจจะมีบางอย่างค่ะ อาจจะเป็น body นิดนึง
แม่กิฟชวนกินตีน้อยบ่อย
นมค่ะ
<laughs> อ๋อเรื่อง
สปอนเข้าได้นะคะ
อ๋อมีของเรามีไงต้องหนึ่งล้านไง
เอาแม่เอาอีกเอาอีก เอาอีก
ก็มันก็เหลือเวลาค่อนข้างที่จะน้อยนะสำหรับกองใหญ่แต่ว่าคือแพรประกวดมาตั้งแต่เปิดศักราช Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบห้า เลยก็เข้าร่วมกิจกรรมของ Miss Grand Thailand มาโดยตลอดติดแคมเปญของบอสณวัฒน์ไลฟ์ขายของอะไรเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ใช่สำหรับทีมทีมหน้าชุดผมการเข้ากองใหญ่ไม่ใช่ปัญหาแน่นอนค่ะ พร้อมลุยค่ะ มาทีหลังแต่มาแน่
ใช่
คิดว่าน่าจะเป็น body เหมือนกันกับพี่มินเนาะอาจจะเสริมนิดหน่อย
อ่ะมันนิดหน่อยนิดหน่อย
ใช่ค่ะ
เนี่ยถ้าจากที่ดูติดตามใช่ไหมคะแม่เตรียมแม้กระทั่งชุดประจำชาติแล้วอ่ะ
ใช่ใช่
แบบว่าเป็นงานมากเลยทั้งๆที่ว่าเราอ่ะเป็น
การ
พี ดี มือใหม่และที่สำคัญที่สุดนะเรารับตำแหน่งแค่ตอนกันยาเองเรามีเวลาแค่สองสามเดือนนะคะในการเตรียมตัวแล้วโดยเฉพาะเดือนแรกเนี่ยเดือนกันยามันเป็นการศึกษางาน
อืม
มากกว่าก็แทบจะยังไม่ได้ทำอะไรเลยเอ่อไปดูจังหวัดนั้นจังหวัดนี้เขาจัด final จัด prelim นะคะ เพื่อเอามาตกผลึกเป็นงานของเรา เพราะฉะนั้นเราเตรียมตัวกันหนักหน่วงมาก เตรียมจัดหนักไว้เรียบร้อยแล้วบอกเลยว่าอย่างที่บอกอะค่ะว่าเตรียมไว้แล้ว แม้กระทั่งชุดประจำชาติชุดเข้ากองชุดชาติพันธุ์เรียบร้อย
ชุดชาติพันธุ์
พร้อมลุย
นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ ด้อมมารินมินมินยังว่างอยู่นะคะ พี่ๆมาจอยมาเข้ามาได้เลย
เข้ามา
เพราะว่าหนูน่ารักมาก ไม่เชื่อนะ เข้ามาได้เลยค่ะ
ค่ะก็ฝากทุกคนนะคะ เข้าด้อมของหนูด้วยนะคะ ชื่อด้อมว่าด้อมเด็กกล่องนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็เปิดรับสมาชิกเพิ่มอย่างแน่นอนนะคะ เข้ามาคุยกันนะคะ แพรจะชอบไลฟ์คุยกับพี่ๆนะคะ ก็เข้ามาคุยกันได้ไม่เหงาแน่นอนค่ะ
แล้วก็ถ้าใครแบบมีโปรไฟล์ดีๆแม่กิฟทำละครสั้นด้วยนะคะ ก็ได้อาจจะแบบได้มาเล่นละครกับแม่กิฟด้วยนะ ค่ะก็ยังไงฝากเอ็นดูน้องพี่แพรแล้วก็น้องมินนะคะ น้องมารินมินมินนะคะ ด้วยค่ะ แล้วก็ส่งพลังบวกๆมาให้พวกเรากันนะคะ ก็จะขอบพระคุณมากเลยกับทุกท่านทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณปิดตำนานนางรองแล้วเจอกันมิสแกรนด์
ปิดตำนานนางรอง แล้วเจอกันมิสแกรนด์ไทยแลนด์
เมตานิวส์ ครบสดทุกข่าว